สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว ฝากช่องนี้ด้วยจ้าฝากกด sub ผู้ใดท่านได้กด sub อ่ะกด sub ให้ข่อยเนี่ยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจเจ้าของช่องเนาะมาเข้าเรื่องเลยบ่เสียเวลาโดน อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นคุยกันกับหนุ่มอเมริกาผู้บ่าวเพิ่นน่ะอายุสี่สิบห้าปีแล้วเด้ส่วนผู้สาวนี่นางเอกเฮานี่อายุสามสิบแปดปีอ่าในอันในโปรไฟล์ที่เขียนว่าน่ะผู้บ่าวน่ะเล่นหุ้นบ่มีลูกบ่เคยแต่งงาน เพิ่นเป็นแบบว่า กินมังสวิรัติแล้วก็ชอบท่องเที่ยวแล้วก็บางครั้งก็ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆจังซี้นะก็เลยเอ้าคือกันล่ะก็เลยว่าพ่อเพิ่นคุยกันน่ะ เพิ่นก็ถามแหละผู้ชายก็ว่า ฉันนี่บ่ค่อยมักเที่ยวผับเที่ยวบาร์เด้อเพราะว่า ฉันเป็นมังสวิรัติแล้วฉันก็มัก ฉันก็มักแบบเพิ่นถือพุทธเด้ฝรั่งผู้นี้ถือศาสนาพุทธแล้วก็ว่า ฉันจะมักสวดมนต์นั่งสมาธิ เออเจ้าของก็ว่าเออกูได้ได้ฝรั่งดีเว้ยหายากเด้ว่าฝรั่งสิว่า มักสวดมนต์นั่งสมาธินี่อ่ะแต่เลยเพิ่นก็ถามฝรั่งว่าจริงอ่า มันใช่จริงๆเหรอคุณล้อเล่นใช่ไหมเองอย่างประมาณสีนะฝรั่งก็ว่าอืมฉันไม่ได้ล้อเล่นจริง ๆ ฉันเป็นพุทธอืม ฉันมักจังซี่ อ่า นี่แหละ ฉันได้เลือกประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยน่ะมีวัดหลาย ฉันมักวัด ฉันมักจังซี่กะ เพิ่นเลย plan เลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมา เพิ่นจะมาอยู่เดือนหนึ่งแล้วผู้หญิงอะว่าพอดีผู้หญิงจะขอลาพักร้อนนำก็เลยว่า ตอนแรกอะคือมาอยู่นำผู้หญิงก่อน ผู้หญิงเห็นมาอยู่คอนโดผู้หญิงเลยเด้น้องเจ้าของเรื่องให้มาอยู่สองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ก็จังลงไปเที่ยวทะเลกันอ่ะผู้ชายก็โอเคพอฮอดมื้อก็ไปรับกันอยู่สุวรรณภูมิโลดแล้วก็มาอยู่นำกัน มามื้อแรกนี่ก็คือไปซื้อ ออกไปซื้อว่าผู้ชายสิกินไลฟ์สไตล์จั่งซี้เนาะเพราะว่าเขากินมังสวิรัติมันก็ยากอยู่เดะเจ้าของก็ต้องไปซื้อแบบว่าเอาเครื่องปรุงจั่งซี้นะก็ว่า เออถ้าเป็นเราก็คือสิบ่มีเนื้อสัตว์บ่มีหยังซี้ก็ออกไปซื้ออ้าวผู้ชายก็จ่ายก็เลือกเอาว่าเธอกินอิหยังได้เพราะว่ามันมาเรียนรู้กันแหมมันบ่รู้ชีวิตกันเนาะก็เลยต้องแบบ เออ หาซื้อผู้ชายก็เลือกเอาว่าฉันกินจั่งซี้จั่งซี้เด้อก็โอเคก็หาผู้ชายก็จ่ายมาเรียบร้อย แต่ว่าเขาก็บ่ได้รังเกียจว่าเราอะกินเรากินเนื้อสัตว์น่ะ เขาโอเคเรากินได้ แต่ว่าเขาขอร้องให้ว่า อ่า เครื่องครัวอันเดียวกัน ถ้าเธอทำเนี่ยอันบ่เธอต้องล้างก่อนเด้อจั่งมาเฮ็ดให้ฉัน เออ ผู้หญิงก็แบบโอ้ยอยากได้อยากได้แฟนเนาะก็โอเคไม่เป็นไรก็รับข้อเสนอได้ ผู้หญิงก็เลยว่าจัดให้เลยว่า เออ นี่จานชามอันนี้ก็เป็นว่า เป็นของเธอแล้วกัน อันนี้ก็ส่วนส่วนอ่ะก็โอเค มา อยู่นำกันน่ะนะมื้อมื้อแรกอะ เจ้าของก็เป็นก็คือแบบ นอนนอนห้องเดียวกันนี่แหละ ผู้ชายก็บ่บ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะมื้อแรกก็เจ้าของก็สิว่าเออก็บ่ได้ไปรุกเขานะก็ไว้เชิงหญิงไทยอยู่ รู้สึกว่า นอน ตื่นขึ้นนี่ ประมาณว่าเที่ยงคืน รู้สึกตัวขึ้น เห็นว่าผู้บ่ผู้บ่าวเจ้าของนี่ นั่ง ออกไปนั่งอยู่ระเบียงแล้วก็แบบคือนั่งสมาธิ ตอนแรกเจ้าของก็แบบ เออ โหเป็นพุทธอีหลีเว้ยไปนั่งสมาธินั่งจั่งซี้ล่ะไปนั่งสมาธิแบบ เจ้าของก็เลยบ่ไปกวน ก็เลยเข้ามานอน พอมื้อที่สองนี่ ผู้ชายเนี่ยสังเกตเบิ่งว่าผู้ชายอะ จะมัก เว้าแบบ พึมพำพึมพำเจ้าของก็เลยไปถามแหละว่าเอ่อเธออิหยังบ่หรือคุยโทรศัพท์หรือหยังซี้ ผู้ชายก็บอกว่าบ่ อ่าฉันสวดมนต์ว่าซั้น ฉันสวดมนต์นะฉันนี่อู้เจ้าของก็อู้สาธุว่าซั้น <laughs> เจ้าของก็ อ้าวผู้บ่าวสวดมนต์เนาะเราก็ต้องสาธุตั่ว แล้วก็มื้อที่สามนี่เดะมื้อที่สามมาก็ยังมีอิหยังกันเดะผู้หญิงไปเฮ็ดงานเดะแล้วกลับมาผู้ชายก็อยู่อยู่ได้หมายความว่าเขาอยู่ได้เดี๋ยวอั่นก็บอก แล้วก็เจ้าของก็บอกผู้บ่าวว่า เออถ้าเหงาเธอก็สามารถไปเดินเล่นไปนั่นไปนี่ได้เด้อก็แบบ อ่าเอาซิมไทยให้ไปซื้อซิมไทยให้ผู้ชาย ให้ฝรั่ง เฮ็ดทุกอย่างล่ะสอนฝรั่งจั่งซี้จั่งซี้เออเธอจะเดินไปหั้นไปนี่ไปนี่ก็ เอาแมปให้กลับคอนโดถูกจั่งซั้นจั่งซี้เนาะให้ผู้ชาย อยู่นำกันมื้อที่สี่ ก็ยังบ่มีอิหยังกันว่าซั้น แล้วก็ นอนนี่คือนอนพร้อมกันเดะ คือ เพิ่นเป็นคนแบบว่านอนบ่ดึกสี่ทุ่มจั่งซี้สี่ทุ่มคือดึกสุดแล้วก็ต้องนอนเจ้าของก็นอนแต่ว่าแปลกว่าประมาณว่าเที่ยงคืนผู้ชายสิตื่นขึ้นแบบ คือจั่งมานั่งสมาธิคือจั่งสวดมนต์จั่งซี้ตลอด ผ่านไปเป็นอาทิตย์ก็คือบ่มีหยังกันเดะ เจ้าของก็คือบ่อยากกวนเขาบ่อยากลุกเขาเพราะว่าเห็นเขาแบบทรงธรรมะธัมโมเนาะ บัดนี้ เจ้าของก็เลยเริ่มสังเกตพฤติกรรมผู้ชายว่ามันคือสิเป็นแปลกๆมีเทื่อหนึ่งแบบว่าเห็นเขาแบบ มองจากกระจกไปเนาะเห็นเขาแบบปุ๊บปุ๊บคือจั่งว่าสวดมนต์ถ้าถามเขาเขาจะว่าสวดมนต์แต่ไปน่ะมันเป็นการว่าผู้ชายน่ะเว้าคนเดียวเป็นแบบ เพิ่นว่าเป็นคือจั่งแบบ ถ้าถ้าหนูคิดว่าเด้อพี่หนูว่าเป็นคือคนแบบคือ สติบ่ดีนี่แหม เป็นคือจั่งหลอนคือจั่งหยังแล้วก็เว้าแบบ เว้าผู้เดียวมาซึ่งแบบ มันมีเทื่อหนึ่งอะ เห็นแบบว่าเขาเว้าจั่งซี้แล้วก็เลยไปถามเขา คือเจ้าของรู้เดะว่าเขาเว้าหยัง เขาเลยบอกว่า ฉันสวดมนต์ว่าซั้น หนูก็เลยว่า เอ้า แต่ว่าเจ้าของก็เอะไว้ในใจว่า เอ้ย สวดมนต์ เอ้า หนูก็พอสวดได้อยู่ คือบ่มีคำแบบบาลีคำหยังที่นั่นแหม มันเป็นคำแบบว่าที่เว้าเว้าบ่แม่นบ่แม่นภาษาอังกฤษเดะ เว้าเป็นแบบว่า ภาษาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป เจ้าของก็เลยถามว่า อั่น คุณแน่ใจว่าคุณสวดมนต์ก็เลยว่าแน่ใจ บัดนี้มันมีอีกเทื่อหนึ่งอยู่ เจ้าของก็เลยลองบอกผู้ชายว่าลองแบบว่าสวดมนต์ให้ฟังแบบแบบบทง่ายๆแบบอิติปิโสจั่งซี้นะ อ่า น้องคิดว่า จั่งใดนี่บทอิติปิโสนี่ถ้าเป็นพุทธะนี่เป็นเป็นศาสนาพุทธนี่ พุทธานี่จั่งใดก็ต้องสวดได้แหม น้องก็เลยท่องว่าทำท่าว่าชวนเขาสวด เขาบ่สวดเด้อเขาสวดบ่ได้ เจ้าของก็เลยแบบ ซึ่งมันมันพฤติกรรมหลายๆอย่างแหมบางเทื่อนี่ว่า เขาบอกว่าเขาเขาเดินเขาเดินจงกรม แต่ว่า ถ้าเดินจงกรมเดินไปก็คือสิจ่ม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 น้องว่าบางเทื่อน้องว่าเอ้ยเขาหลอนยาบ่หรือเขาเล่นยาอิหยังซี้แหม เพราะว่าเดินไปนี่มันบ่แม่นบทบริกรรมที่แบบเป็นพุทธมันสิเว้าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหยังไปจั่งซี้แหมเว้าไป แล้วบางเทื่อก็เฮ็ดมือคือจั่งเว้ากับผู้ใดจั่งซี้น้องเลยว่า อุ๊ย มัน มันคือ มันคือเป็นเจ้าของเป็นตาอันตรายแท้น่ะแหม บัดนี้ มันปัญหาคือว่าน้องแบบอยู่คอนโดกับเขาผู้เดียวเดะคันสิเว้ากับเขาไล่เขานี่ก็ย้านเขาแหม ก็ตอนนี้ก็คือบ่อยากให้เขารู้ตัวว่าเจ้าของนี่เริ่มจับอันนี้เขาแล้วว่ามันบ่แม่นพุทธดอก มันต้องเป็นหลอนยาหรือมันเป็นแบบสติบ่ดี อิหยังซี้มาบ่จั่งซี้นะคิดว่าเป็นจั่งซี้มากกว่าเป็นแบบสติบ่ดีเป็นหลอนจั่งซี้แหม ตอนนี้ คือ มันจะเหลือเวลาอีกประมาณว่าสี่คืน ที่เขาจะว่า สิครบเวลาแล้วก็สิไปทะเลทางใต้นำกัน น้องเลยว่ามันจะเป็นสี่คืนที่แบบหลอน แล้วน้องก็ว่าตอนอยู่นำกันเนี่ย กระทั่งตอนนี้ก็คือทันได้มีอิหยังกันเดะ น้องว่าก็บ่แม่นว่าน้องน้องบ่นั่นเดะน้องก็พร้อมแต่ว่าเขาก็บ่เฮ็ดหยังแหม เขาสิเขาสิมักว่าที่เขาอ้างมักว่าไปนั่งสมาธิ ไปสวดมนต์ไปเดินจงกรมมากกว่าแต่น้องเบิ่งแล้วมันบ่แม่นว่าซั้น อั่นยายแอข่อยเบิ่งจั่งใดมันก็บ่แม่นว่าซั้น ข่อยว่าเป็นคือจั่งคน อั่น ป่วยทางจิตอิหยังซี้บ่เฮ็ดจั่งใดล่ะรึว่าซั้น น้องก็ย้านหลายแหม แล้วก็น้องก็อยู่อยู่แต่กับเขาสองคนแล้วก็คอนโดอันนี้ที่น้องอยู่นี่ มันก็จะเป็นคนเดียวน้องว่ามันก็ ถ้าเช่านี่มันก็อยู่ห้องแบบ ราคาแบบ หมื่นแปดหมื่นเก้าคือมันก็แพงจั่งซี้นะน้องเลยว่า แต่คอนโดนี่มันเป็นคอนโดที่น้องซื้ออ่า เป็นคอนโดที่น้องซื้อเดะน้องเลยว่าทันจะไปไสก็ได้เพราะมันเป็นหนี้ของเจ้าของคันสิโวยวายกับโตกกับตากก็ย้านเขาฆ่าเจ้าของถิ้มแหมก็เลยนี่ล่ะน้องก็เลยว่าลำบากใจแท้สี่มื้อนี่เฮ็ดจั่งใดคันสิไปนอนหม้องอื่นสิถิ้มเขาไว้ก็ห่วงห้องแฮ่งห่วงของคัก อันนี้บ่ได้ตัดใจบ่ได้คันสิถิ้มไว้นี่ก็ย้านเขาอาละวาดย้านเขาพังของพังหยังจั่งซี้นะ เอ้าหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดน้องว่าตีสองบางเทื่อก็เห็น นอนนี่นอนพร้อมกันบ่เกินสี่ทุ่มแต่ว่าลืมตาขึ้นมานี่น้องว่าน้องสิอัตโนมัติเลยประมาณตีสองตีหนึ่งกว่าจั่งซี้ก็เห็นแบบเป็นนั่งแล้วก็เว้าตึ๊ๆๆๆแต่ว่าฟังฟังบ่รู้เรื่อง แล้วน้องก็บ่รู้จักภาษาฝรั่งเศสน้องน้องเลยบ่รู้ว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสบ่จั่งซี้แต่ว่าภาษาสวดมนต์สิมันบ่แม่นมันบ่แม่นการว่าสวดมนต์เดะนั่นล่ะ เพราะว่าเขาน่ะบอกว่า เขาน่ะเว้าภาษาฝรั่งเศสได้ แล้วก็เขาบอกว่าแล้วก็เขาเว้าภาษาสเปนได้ เขาเว้าสเปนอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสได้ แต่ว่าภาษาสวดมนต์น่ะน้องว่ามันบ่แม่นจั่งใดมันก็บ่แม่นเอ้าหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดเฮ็ดน้องจั่งใดชีวิตน้องมันสิปลอดภัยบ่ <laughs> หมู่เจ้าให้ความเห็นให้อันนี้น้องแหน่เอาจ้าเอามาเว้าให้สู่กันฟังก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อมาเบิ่งโอ้หลอนๆแบบนี้ก็มีเนาะก็เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ